สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ เอฟ ซี แฟนหวยนะครับสำหรับผู้ที่จะโชคดีนะฮะถูกหวยลาวในงวดวันจันทร์ที่ ยี่สิบสาม นะครับเนาะอ่ะก็กลับมาพบกันนะฮะสำหรับในคลิปนี้สูตรนี้นะฮะมีสมาชิกขอมานะขอมาก็จัดให้แล้วกันนะครับซึ่งเป็นในสูตรนะครับหวยลาว สอง ตัวนะครับงบน้อยนะหกชุดเท่านั้นพอได้ลุ้นนะครับเนาะสถิติสี่งวดติดนะฮะแล้วก็ ยี่สิบสาม เนี่ยลงเป็นงวดแรกงวดแรกก็ขอให้เข้าเลยแล้วกันนะครับงวดที่แล้วสูตรนี้ไม่มีให้ดูนะครับเนาะอ่ะยังไงก็ขอให้เฮงๆปังๆนะฮะใครที่ผ่านมาเห็นผ่านมาเจอคลิปนี้ก็ขอให้โชคดีถูกหวยลาวแล้วกันเข้ามาตั้งแต่วันที่สิบสามกันแล้วนะครับหลักสิบนี้ก็จะได้เด่นนะครับแค่สองตัวเท่านั้นนะครับส่วนในที่ในหลักหน่วยนี่ก็จะได้เด่นสามตัวเท่านั้นนะครับส่วนในผลที่ออกเลยนะครับผลนี้ที่ออกนี้ก็จะเป็นนะครับในที่ในนะฮะ หนึ่งหก หนึ่งหกสามศูนย์นะครับก็มาในสามศูนย์นะฮะในที่ในบนนะครับในตรงๆเลยนะในงวดแรกถัดมาวันที่สิบหกนะครับสามกับสี่ในหลักสิบหลักหน่วยเป็นสาม สี่ ห้านะครับผลที่ออกก็จะเป็นในที่ในเจ็ด เจ็ด เจ็ด สี่ สามนะครับก็มาในที่ในสี่ สามตรงๆนะฮะในที่ในบนสองงวดติดๆเลยนะครับแล้วก็วันที่สิบแปดนะครับหลักสิบหลักหน่วยนะครับผลที่ออกก็จะเป็นในที่ในสี่ แปดนะครับแล้วก็สอง สอง นะก็มาในที่ในสี่ แปดตรงๆเลยนะครับอ่าตรงๆอีกแล้วเนาะสำหรับในสูตรนี้นะครับแล้วก็จะเป็นวันที่ยี่สิบนะครับหลักสิบหลักหน่วยผลที่ออกก็จะเป็นในที่ในหนึ่ง ศูนย์นะครับแล้วก็ห้า หก อ่ะก็มาที่ในห้า หกนะครับตรงๆเลย ซื้อไว้ตรงๆนะฮะแล้วกันนะสำหรับในสูตรนี้มาดูขั้นตอนวิธีการคำนวณนะครับของในสูตรนี้นะฮะมาดูว่าคำนวณยังไงนะครับถึงเข้ามานะครับเนาะอ่ะยังไงก็อย่าลืมกดไลค์แล้วกันนะครับเราใครกดไลค์ในคลิปนี้ขอให้โชคดีถูกหวยกันทั่วหน้าเลยแล้วกันนะครับหาในหลักสิบก็นำในหลักพันนี่จะคูณด้วยเลขคงที่ห้า หลักร้อยจะคูณด้วยสองตัวนะครับห้ากับเก้า หลักสิบจะคูณสองตัวเหมือนกันนะครับสามกับห้า แล้วก็หลักหน่วยจะคูณด้วยเลขคงที่สาม เท่านี้เลยนะฮะงวดถัดไปก็เหมือนกันนะครับห้า ห้า เก้า สาม ห้าแล้วก็สาม ห้า ห้า เก้า สาม ห้า สามในหลักหน่วยหลักพันหลักร้อยนะครับหลักสิบแล้วก็หลักหน่วย หลักพันหลักร้อย อ่าห้ากับเก้านะครับ แล้วก็หลักสิบแล้วก็หลักหน่วยนะฮะเพื่อที่จะหาในหลักสิบ นะครับ สูตรนะฮะสอง ห้าเป็นสิบ ศูนย์คูณอะไรได้ศูนย์ ศูนย์คูณเก้าก็ได้ศูนย์นะครับสาม สามเป็นเก้า สาม ห้าเป็นสิบห้านะครับสาม สามเป็นเก้า จับบวกกันทั้งหมดนะฮะก็จะเป็นในที่ในเก้าบวกกันกับห้าเป็นสิบสี่ สี่บวกกันกับเก้าเป็นสาม สิบสาม สูตรบอกให้เพิ่มแต้มนะครับ สามเพิ่มไปเป็นสี่ได้แล้วนะครับสลับในที่ในหลักสิบเนาะง่ายๆเลยนะครับได้แล้วในหลักสิบศูนย์ในที่ในหลักหน่วยหลักหน่วยก็จะนำนะครับในที่ในหลักพันนี่จะคูณด้วยเลข คงที่ ห้า หลักร้อยนะครับคูณเก้ากับห้า หลักสิบคูณห้าหลักหน่วยก็จะคูณด้วยสอง นะครับ คูณกันได้เท่าไหร่จะบวกกันแล้วนะครับก็จะเพิ่มแล้วก็ลด เพิ่มลดยังไงนะครับอ่ะมาดูกันนะครับสอง ห้าเป็นสิบนะครับศูนย์คูณเก้าได้ศูนย์ ศูนย์คูณห้าได้ศูนย์ สาม ห้าเป็นสิบห้า สาม สองเป็นหกนะครับจะบวกกันห้าบวกกันกับหกเป็นสิบเอ็ด อ่าศูนย์บวกเพิ่มไปหนึ่งเพิ่มไปเป็นสอง ลดแต้มนะฮะหนึ่งลดมาเป็นศูนย์แค่นี้เลยนะก็จะได้ในหลักหน่วย ผลที่ออกสามศูนย์นะครับก็มาในสาม ศูนย์นะครับตรงๆในที่ในบนนะครับถัดมาก็เลขคงที่เหมือนเดิมเหมือนในงวดที่แล้วเลยนะครับหนึ่ง ห้าได้ห้านะครับหก ห้าเป็นสามสิบ หก เก้าเป็นห้าสิบสี่ สาม สามเป็นเก้า สาม ห้าเป็นสิบห้า ศูนย์คูณอะไรก็ได้ศูนย์ จะบวกกันนะครับห้าบวกห้าเป็นสิบ สี่บวกกันกับเก้าเป็นสิบสามนะครับเพิ่มแต้มไปก็จะเป็นสี่นะในหลักสิบ ส่วนในหลักหน่วยนะครับก็นำในหลักพันคูณห้าหลักร้อยคูณเก้าแล้วก็ห้าหลักสิบคูณห้าหลักหน่วยก็จะคูณด้วยสองนะครับ หนึ่ง ห้าได้ห้า หก เก้าเป็นห้าสิบสี่ นะครับหก ห้าเป็นสามสิบ สาม ห้าเป็นสิบห้านะครับศูนย์คูณอะไรได้ศูนย์ นะครับห้าบวกห้าเป็นสิบนะครับสี่บวก นั่นกับศูนย์นะครับก็จะได้สี่ ศูนย์บวกเพิ่มแต้ม แล้วก็ลดแต้มนะครับสาม สี่ ห้า นะครับผลที่ออกเจ็ด เจ็ด สี่ สามนะครับก็มาที่ในสี่ สามนะครับ ตรงๆเลยเนาะอ่าบนสองงวดติดๆถัดมานะครับก็เหมือนเดิมนะฮะเลขคงที่เจ็ด ห้าเป็นสามสิบห้า เจ็ด ห้า สามสิบห้า เจ็ด เก้าเป็นหกสิบสามนะครับสี่ สามเป็นสิบสองนะครับสี่ ห้าเป็นยี่สิบ สาม สามเป็นเก้า นะครับจะบวกกันนะครับห้าบวกห้าเป็นสิบ สามบวกกันกับสองเป็นห้า ห้าบวกกันกับเก้าเป็นสิบสี่นะฮะเพิ่มแต้มไปก็จะเป็นห้าในหลักสิบ ส่วนนะครับในที่ในหลักหน่วยก็จะนำนะครับในที่ในหลักพันคูณห้า หลักร้อยคูณเก้ากับห้าหลักสิบคูณห้าหลักหน่วยคูณสอง เจ็ด ห้า สามสิบห้านะครับเจ็ด เก้าเป็นหกสิบสาม เจ็ด ห้า สามสิบห้า สี่ ห้า ยี่สิบ สาม สองเป็นหกนะครับ ก็จะจับบวกกันนะครับห้าบวกห้าเป็นสิบ สามบวกกันกับหกเป็นเก้านะครับสูตรบวกเพิ่มแต้มแล้วก็ลดแต้มแปดเก้าศูนย์ผลที่ออกสี่แปดสองสองเนี่ยก็มาในที่สี่แปด นะครับมาตรงๆในที่ในล่างนะครับนอถัดมานะฮะก็เหมือนเดิมสี่ ห้า ยี่สิบ แปด ห้านะครับ แปด เก้าเป็นเจ็ดสิบสอง สอง สามเป็นหก สอง ห้าเป็นสิบนะฮะสาม สองเป็นหกจับบวกกันนะครับก็จะเป็นที่สองบวกกันกับหกเป็นแปด แปดบวกกันกับหกเป็นสิบสี่นะฮะเพิ่มแต้มนะสูตรบอกเพิ่มแต้ม สี่กับห้าในหลักสิบส่วนในหลักหน่วยหลักพันนะครับคูณห้าหลักร้อยคูณเก้ากับห้า หลักสิบคูณห้านะครับหลักหน่วยก็จะคูณด้วยสอง สี่ ห้าเป็นยี่สิบ แปด เก้านะครับเป็นเจ็ดสิบสอง แปด ห้าเป็นสี่สิบ นะครับสอง ห้าเป็นสิบ สอง สองเป็นสี่นะฮะจะบวกกันสี่บวกกันกับสองก็จะเป็นในที่ในหกนะฮะสูตรบวกเพิ่มแต้ม แล้วก็ลดแต้มนะครับก็จะได้นะครับในที่ในนะครับผลที่ออกเป็นหนึ่งศูนย์ห้าหกนะครับสูตรคำนวณได้ห้า หกนะครับก็มาตรงๆนะสี่งวดติดขอให้ถูกขอให้เข้ากันอีกแล้วกันนะครับล่าสุดนะฮะหนึ่ง ห้าได้ห้า นะครับศูนย์คูณอะไรได้ศูนย์ได้ศูนย์ สาม ห้า สิบห้า ห้า ห้า ยี่สิบห้า หก สามนะครับเป็นสิบแปด จับบวกกันห้าบวกกับแปดได้สามเพิ่มแต้มได้สี่ หลักหน่วยนะครับคูณห้า เก้า ห้า ห้า สอง หนึ่ง ห้าได้ห้าได้ศูนย์ ห้า ห้านะครับหก สองเป็นสิบสอง จับบวกกันตรงนี้ก็จะได้สองเพิ่มแต้มไปเป็นสามลดแต้มมาเป็นหนึ่ง ล่าสุดนะฮะสลับในสูตรนี้นะครับก็ขอให้มาตรงๆถูกตรงๆอีกแล้วกันนะครับสาม หนึ่ง สาม สอง สาม สาม สี่ หนึ่ง สี่ สอง สี่ สามนะครับเนาะใครทุนน้อยก็อาจจะซื้อไว้ตรงๆแล้วกันสลับในสูตรนี้นะฮะก็ขอให้ถูกโชคดีแล้วกันนะครับแคปหน้าจอกันไปนะฮะนำไปพิจารณากันได้นะครับสลับในล่าสุดในสูตรนี้นะครับสูตรนี้ชื่อว่าสูตรอะไรนะครับสูตรหวยลาวสูตรเลขลาวนะครับสูตรนะครับ A บวกนะนะครับสูตร A บวกนะก็ขอให้บวกบวกแล้วกันในงวดนี้นั่นแหละเข้ามาตั้งแต่วันที่สิบสามกันแล้วนะครับถ้าจับคู่ก็เป็นในที่หลักสิบ หลักหน่วยนะจับคู่ก็จะเป็นในที่ในสามศูนย์เนาะ สามศูนย์ สามหนึ่ง สามสองนะครับสี่ศูนย์ สี่หนึ่ง สี่สองนะครับนี่แค่นี้เลยนะก็มาตรงๆถัดมานะครับนี่หลักสิบหลักหน่วยจับคู่ก็จะได้นะครับในที่ในสาม สาม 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 สี่ สาม ห้า ก็พยายามดูเนาะตั้งแต่ต้นจนจบคลิปนะฮะจะได้เข้าใจว่าเลขเด่นตัวเด่นเป็นตัวไหนนะฮะถ้ากดเลื่อนไปเลื่อนมาไม่เข้าใจจะงงสูตรเด้ออ่ะเนี่ยก็มาตรงๆอีกนะสองงวดติดๆวันที่สิบแปดหลักสิบหลักหน่วยนะครับจับสองตัวก็เป็นที่ได้สี่แปด สี่เก้า สี่ศูนย์ นะครับห้า แปด ห้าเก้า แล้วก็ห้าศูนย์นะครับนี่ก็มาตรงๆนะครับอีกแล้วนะสี่ สามงวดติดๆนะครับแล้วก็งวดที่สี่นี่แหละนะครับวันที่ยี่สิบนะครับจับคู่ให้ไปในที่ในสี่ห้า สี่หกสี่เจ็ด ห้า ห้า ห้าหก ห้าเจ็ดนะครับนั่นแหละก็มาสี่งวดติดนะครับสำหรับในวันที่ยี่สิบขอให้ถูกอีกนะฮะขอให้เข้าอีกแล้วกันนะครับงวดวันศุกร์ใครไม่ถูกนะฮะงวดวันจันทร์ขอให้เข้านะครับขอให้ถูกขอให้มาตรงๆเข้าตรงๆอีกแล้วกันสำหรับในสูตรนี้นะครับเนาะยังไงอย่าลืมกดไลค์นะฮะใครผ่านมาเห็นผ่านมาเจอคลิปนี้ก็ขอให้โชคดีนะฮะถูกหวยลาวในงวดวันจันทร์ด้วยเด้อนะครับเนาะขอให้ถูกตรงๆขอให้เข้าตรงๆเลยแล้วกันนะครับเนาะแล้วพบกันใหม่นะครับในคลิปหน้านะครับสำหรับในคลิปนี้ก็สวัสดีครับ